คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาโนะวันนี้เนี่ยก็มาตามมาตามกันแตกของเกมอ่า Fortune Dragon อีกเหมือนเดิมนะครับผมเวลานี้ก็ต้องเกมนี้แหละนะน้องนะมันเพิ่งมาใหม่ล่าสัตว์เลยนะน้องเนาะก็อยากจะไปตามเกมอื่นเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ชัวร์เนาะอัตราการตรงการแตกมันไม่ได้มาก็เล่นเกมที่มันมานี่แหละนะครับผมถ้าใครที่สนใจเข้าตัวกลุ่ม ไปดูอัตราการแตกเนี่ยก็จัดได้เลยลิงก์ใต้คลิปนะครับผมปักหมุดไว้ให้ละนะไม่ต้องทักมาถามกันเยอะนะครับผมว่าเกมไหนแตกเนาะเออ ทักมาถามเยอะจริงๆนะครับผมผมก็จะตอบในคลิปนี้เลยว่าดูใต้คลิปเอานะครับผมไปกดลิงก์เอาเนาะ มาดูนะเข้าเกมวันนี้มาที่ทุน หนึ่งพัน บาท เล่นแตกนางอำเภอก็เยอะนะแต่ว่าก็ เกมนี้เราเราไม่แตกไงทุกนะเราไม่แตกเราเล่นไม่แตกเราก็ต้องเอาทุนมาน้อยๆก่อนนะครับผม คือเขาเรียกว่าเอามาลงสนามวอร์มสถานที่ก่อนนะ ถ้ามันแตกดีเมื่อไหร่เนี่ยก็จังหวะนั้นก็ค่อยเติมเพิ่มก็ได้นะ ไม่ได้ยากนะครับผม ขยันเติมหน่อยถ้าใครขยันเติมนะก็จัดกันเลยแต่ว่าผมก็คงจะไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นแหละพันนี้จบก็คงจะพอเนาะ เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว มันก็ต้องมีแบบผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างนะครับผมเล่นเล่นเบาบ้างเล่นสูงบ้างอะไรเล่นน้อยบ้างเล่นเยอะบ้างอะไรเงี้ย มันจะแบบหนักอัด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 เนี่ยมันไม่ได้ลุ้นนะ เออแต่พอจะเล่นแบบลุ้นๆเนี่ยตังค์กูหมดตลอด อุ้ยโดดอื้อหือ เห็น bet ห้าละดิ เห็นเล่น bet ห้าละดิมันเลยไม่โดดอ่ะ ถ้ากด bet สิบยี่สิบเมื่อกี้นี่คือ กระโดดกระจุยกระจายไปแล้ว
Nice.
สำหรับเกมนี้ก็ ผมว่ามันมันมันก็ยังดีอยู่นะน้องนะ ถ้าเราไม่ไม่ไม่ไปฝืนกด sure win เยอะเกินไปนะครับผมบางคนเนี่ยเขาแบบ เอ่อเปิดมาก็ใส่ sure win เลยอะไรอย่างเงี้ย เริ่ม sure win กันตั้งแต่ต้นยันจบอะไรเงี้ยเนาะผมว่า sure win ไม่ควรเปิดทิ้งไว้นานๆนะครับผมเพราะว่ามันมันแดกตังค์หนักมากสุดท้ายตัวจ่ายเนี่ย ราคามันก็เท่ากับ bet ที่ที่เราเล่นอะทุกคนนะมันไม่ได้แบบ up ไปตาม sure win ที่เราที่เรากดเพิ่มนะทุกคนนะ ไอ้เงินที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแค่เพิ่ม โอกาสเนี่ยให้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 มี combo ทุกรอบแค่นั้นเองทุกคนนะ แต่ bet ที่มันคูณใช้คูณใช้ได้ตัวจ่ายจริงๆเนี่ย มันก็คือ bet bet เดิมๆเท่านั้นที่เราไม่ได้เปิด sure win นั่นแหละนะ ก็เปิดบ้างสลับกันไปแต่ตอนนี้เนี่ยผมกด bet ห้ามาห้าร้อยแล้วบาทแล้วเนี่ยทุกนะ ไม่มีอะไรเลยร้อยกว่าครั้งเนี่ย เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอวะ กดมาร้อยครั้ง combo ไม่ออก โอ้โหเออ โอ้ยบุญตามาได้ big win ร้อยเดียวเนี่ย อ่ะไปต่อโดน ดูดิวายมันเยอะนะแต่มันไม่เชื่อมเว้ย ยอมรับแล้วนะ ยอมรับเลยวายแม่งเยอะแบบเยอะจัดๆอะ เออ บิ๊กวินแบบไม่มีคูณ อยากจะบ้าตายมาเพื่ออะไรวะเนี่ย โดนคูณห้าก็ห้าร้อยละ อุ๊ย มา โดด พอพูดจังหวะนี้ทีไรมันลงตลอดเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะพูดว่าลงบ้างนะ ไม่ต้องบอกว่าโดดนะ เออ ไม่โดดก็ได้อะ บอกไม่โดดนี้เนาะ โดด เอ้ย ไม่โดด โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน ลั่น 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 พอพูดโดดทีไรเนี่ย มัน มันปล่อยลูกบอลลงตลอดเลยทุกคน คูณสอง ยี่สิบบาท โอ้โห ตัวเดียวกันเต็มกระดานแล้วนะ เต็มกระดาน แม่งจ่ายกูยี่สิบบาท อ่ะ ไม่ได้พูดก็กระโดดให้เลย เบ็ดห้าเอง มันจะได้สักกี่บาทนะทุกนะ มันก็โดดเบ็ดห้าเนี่ย แต่ถ้ามีเวลาเล่นยาวๆหน่อยก็น่าจะได้ดีอยู่ โอ้โห หกสิบบาท ไอ้เหี้ย ฟรีเกม มันเป็นฟรีเกมจริงปะเนี่ย ไม่โดด อ่ะเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย โดดเลยนู่นนะ ต้องบอก ต้อง ต้องบอกสวนนะ จริงๆไม่เกี่ยว มัน มันก็ไม่เกี่ยวแล้วนะ พูดสบายใจตัวเองเฉยๆนะ บางคนอาจจะบอกเฮ้ย มั่วอะไรเงี้ย ใช่ก็มั่วนะ เออ มั่วแต่มันสบายใจก็พูดไปเถอะ ก็อ่ะขาดไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวขอขอบคุณคนดูก่อนละกันนะ ก็ขอบคุณตลอดนะที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะ ขอบคุณที่ยังดูกันอยู่ละกันนะครับผม <laughs> ยังขอเกมนู้นเกมนี้เข้ามายังมาบอกมาเล่าประสบการณ์ว่าเอ้ยไปเล่นเกมนู้นเกมนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างอะไรเงี้ย ก็จะได้ระวังตัวกันมากขึ้นนะครับผม <laughs> สำหรับ เอ่อ มีพี่ๆมาคอมเมนต์เนาะล่าสุดเลยนะ มาคอมเมนต์บอกว่าทุนสี่ร้อย กระโดดไปเจ็ดรอบแล้วนะ ไม่จ่ายไม่โดดไม่เข้าอันนี้สักรอบเลย ประทัดจ่ายแบบ ปัญหาเดียวกันนะน้องนะ เอาง่ายๆคือเจอปัญหาเดียวกัน ประทัดแม่งแบบโอ้โหมาบ่อยจัดโดน ผม ผมเห็นนี่คืออ่านแล้วแบบมันเป็นกันทุกคนเหรอวะ แสดงว่าแม่งโดนกันทุกคนนะ ช่วงนี้ประทัดเขาลงบ่อยแล้วนะ ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วยไง เอ้ยใช่ปะวะ ไม่รู้ไม่ชัวร์มันจำไม่ได้นะไม่ใช่คนจีน ก็น่าจะใช่แหละ เออ โอ้โห วันที่เท่าไหร่แล้วนะวันที่สิบหรือเปล่า จำไม่ได้ว่ะ หรือว่ามันเข้าอยู่ตอนนี้ ช่างมันเถอะนะมาเรามาโฟกัสเกมกันต่อดีกว่า ก็นั่นแหละทุกคนนะวัวโดดแม่งประทัดลงกันแบบละนาวแล้วนะเจอกันทุกคน อย่างคลิปก่อนที่พี่เขาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าไอ้ทุนสี่ร้อยนะโดดเจ็ดรอบเนี่ยไม่จ่ายเลยอะไรเงี้ย เหมือนกัน โดดไปโอ้โหนับรอบนี่แบบ ห้าหกเจ็ดรอบอะ โดดแต่แม่งโอ้โหประทัดลงบ้างส้มลงบ้าง ขาดลงมาเก้าตัวขาดตัวหนึ่งคูณสิบบ้างอะไรเงี้ยโอ้โหมัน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 เหนื่อยตรงนั้นมันเหนื่อยเล่นเล่นอย่างนั้นน่ะเหนื่อย วัวผมก็เลยอ่ะยัง ยังไม่ได้ตามเนาะเมื่อวานก็ไม่ได้เล่นนะครับผมก็เว้นเว้นไปก่อน มันก็ต้องมีวันพักกันบ้างนะครับผมไม่มาเล่นกันทุกวันมันก็เหนื่อยตายแหละนะ พักลงพักเล่นกันบ้างเนาะก็ไปหาอะไรที่มันแบบ คลายเครียดผ่อน เบาสมองกันบ้างนะครับผมก็ นั่นแหละ ใครที่อยากไปตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นโดดเนี่ยผมแนะนำก็มีอยู่สองเกมนี่แหละนะนะมีมังกรกับ วัวนะครับผมลองมาก็เสือลองมาก็หนูลองมาก็นั่นนู่นนี่นั่นแหละนู่นนะ ตามสเต็ปตามไอ้นี่กันไป <coughs> แต่หนูนี่ผมว่าอย่าเลยนู่นนะ ผมเคยลองเล่นให้ละคลิปหนึ่งนะครับผมเกมหนู ไม่มีอะไรเลยคือถึงจะแตกเต็มจอเนี่ยนู่นนะทุกตัวเนี่ยในหน้ากระดานเนี่ยเหมือนกันหมดอะ ไม่มีคูณ ไม่มีคอมโบดีๆแล้วไอ้ตัวที่มันเชื่อมเนี่ยเลขคู่เนี่ยเลขสามเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดอะไรเงี้ยไม่มีนู่นนะหนึ่งทั้งแถว โคตรยากบอกเลยเกมหนูเนี่ยแต่ก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ามันเป็นเกมอ่า ช่วงโอ้ ยุคแรกๆเลยที่ที่ พี จี ทำเกมโดดนะครับผมก็ก็เข้าใจได้แหละมันก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆอะเนาะ <coughs> ยังไงเราก็ เราก็ไม่ได้โดนบังคับอยู่แล้วให้เล่นเกมหนูนะครับผมใครอยากสมัครใจไปเล่นๆกันเองได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเล่นแตกก็เอามาขิงกันได้นะเอามาขิงกันได้ชอบนะชอบไม่มีคนแบบ มาคอมเมนต์อวดว่าเอ้ยแตกนู่นแตกนี่แต่เอาความจริงนะไม่ไม่เอาโม้นะไม่เอาลูกโม้นะ ออกลูกโม้นี่บล็อกนะ นะต้องเอาแตกจริงๆนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันนะ บางคนบอกทุนห้าสิบแตกพันสามสี่พันอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ นะ แต่ก็แต่ก็ ก็น่าจะมีแหละแต่มันก็น่าจะน้อยอะทุกคนมันก็คงไม่มีใครดวงดีขนาดนั้นหรอกมั้ง นะ ไปกันต่อ เปลี่ยนไปออโต้บ้างแล้วกันกดมือกันเยอะแล้วฮะ <coughs> โดดเลยน้องโดดเลย น่าจะเดาอาการได้อยู่นะวันนี้ โบ้งเข้ามา โอ้ยตะกี้ไปแตะพันหกไม่น่าอัด อัด อัด bet สูงอะไรวะเนี่ย ไม่น่าอัด bet สูงเลยนะครับผมก็หายไปหมดละพันหกพันเจ็ดเรา ไปไปกับการอัด bet เมื่อกี้นะครับผมแต่ก็ ก็ ก็มันก็ต้องมีขึ้นมีลงกันแล้วเนาะมันก็จะเป็นจังหวะมันไป ก็จะได้ก็จะได้วันนี้เอาทุนมาไม่เยอะนะผมก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่แต่ถ้าแบบสามสี่พันแล้วกดมานี่แบบไม่มีอะไรเลยอันนั้นเริ่มเครียดละนะ ไม่มีจริงเหรอวะ combo สามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบบาทเอาวัดใจกันไปแล้วไม่โดนคูณด้วยตัวแพงๆเต็มจอมึง เดี๋ยวจะเชื่อว่ะทุกนะ เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆว่ะ
好运连连，哦，恭喜恭喜！Nice。
อืมอืมผมจะเน้น auto ไปจนหมดเลยนะมาดูดิว่า auto เนี่ย combo มันจะช่วยเราดีหรือเปล่า คือกดมือก็เห็น combo ดีๆไปเยอะแล้วนะ มาลองดูกันว่าเกมนี้มันเหมาะกับ auto ไหม แต่ดูจากอาการที่กดไปเมื่อกี้สามสิบทีก็ไม่น่าเล่นต่อแล้วกู นะน่าจะเดี้ยงว่ะ โอ้โหเกินอ่ะเกินจริงๆนะนุ่นนะ จ่ายหลักร้อยแดกหลักพันอย่างเงี้ยนุ่นดูมันทำดิ ยี่สิบบาท ใช้ยังไงให้หมด โห ยอมเลยแล้วนะ ก็ตามนั้นไม่ได้ซีเรียสเยอะนะครับผม หนึ่งพัน บาทวันนี้ก็ถือว่า เอาให้ไปก่อนเดี๋ยวเราเอากลับเป็นหมื่นแน่ๆนะ คอยดูนะ แปดสิบบาทขอ bet ยี่สิบวัดใจไปเลยกันสี่รอบจุกๆดูนะ ขอสี่รอบนี้เนี่ย combo นอกก็ได้อะขอหนักๆสักรอบหนึ่งโดนคูณสิบอะไรเงี้ยหรือไม่ก็โดดให้มันแบบ รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยแล้วไม่เชื่อมด้วย อุ้ย <coughs> สี่สิบ ต่อชีวิตแปดบาทมาทำไม โอ้โหแปดบาทมาอีกแล้วคูณห้า แปดห้าสี่สิบได้ลุ้นอีกสองรอบเรียบร้อยยังไงโอ้โหมาอีกยี่สิบแปดบาทแล้วไม่มีคูณด้วย โอเคน่าจะเดี้ยงจริงๆแล้วแล้วนะตรงนี้ เอาให้หมดเออ แม่งเอ้ยเหลือ ศูนย์บาทแปดสิบสตางค์นะก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่า มาวอร์มมามาลองให้ดูแล้วกันเพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ลงไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับผมไปแล้วครับ